ในป่าลึกของชนบทอิตาลีมีเรื่องเล่าที่ส่งต่อกันมาหลายศตวรรษ เรื่องของปีศาจหญิงผู้เย้ายวนและน่ากลัวที่เรียกว่า บิอันกา ปีศาจที่ปรากฏตัวในรูปลักษณ์ของหญิงสาวงามผู้มีดวงตาสีแดงเปล่งประกายราวกับเปลวไฟ เธอปรากฏกายท่ามกลางความมืดมิดเมื่อดวงจันทร์ส่องแสงสลัวผ่านกิ่งไม้ของป่า บีอันกาไม่ใช่หญิงสาวธรรมดาเธอเป็นปีศาจที่มีพลังในการสะกดจิตและแปลงร่างได้ในตำนานกล่าวว่าเธอสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ป่าเช่นหมาป่าหรือสุนัขจิ้งจอกเพื่อหลอกลวงผู้ที่หลงเข้าไปในป่าลึก ผู้ที่สบตากับเธอจะตกอยู่ในความลุ่มหลงอย่างรุนแรงและหาทางกลับออกจากป่าไม่ได้ มีตำนานกล่าวถึงชายหนุ่มผู้หนึ่งที่ถูกเสียงหวานเย็นของบีอันกาล่อลวง เขามองเห็นเงาของหญิงสาวเดินผ่านไปในเงามืด ดวงตาแดงคู่นั้นจ้องมาที่เขาและรอยยิ้มที่เผยออกมาทำให้หัวใจของเขาเต้นระรัว เธอพาเขาเดินลึกเข้าไปในป่าสัมผัสของเธอที่เหมือนจริง แต่เย็นเฉียบชายหนุ่มเริ่มรู้สึกว่าป่าโดยรอบเปลี่ยนไป เงาของต้นไม้สูงและเสียงลมกลายเป็นเสียงกระซิบที่น่าสะพรึงกลัว เมื่อเขาพยายามหนีบีอันกาแปลงร่างเป็นหมาป่าที่รวดเร็วและทรงพลังเสียงหอบหายใจและเสียงกรงเล็บที่กระทบพื้นดังก้องไปทั่วป่า ชายหนุ่มสะดุดล้มลงและเมื่อเขาหันไปมอง ก็พบว่าหญิงสาวผู้น่าหลงไหลยืนอยู่ตรงหน้าเขาอีกครั้ง เสียงหัวเราะเบาๆของเธอดังขึ้นทำให้ชายหนุ่มรับรู้ว่าเขาตกเป็นเหยื่อของปีศาจผู้มีเสน่ห์แต่ร้ายกาจอย่างไม่มีที่เปรียบ เมื่อรุ่งสางมาถึงป่ากลับสู่ความเงียบสงบและไม่มีใครพบร่องรอยของชายหนุ่มคนนั้นอีกเลย บีอันกา ปีศาจที่ถูกเล่าขานด้วยความลึกลับและน่ากลัวยังคงซ่อนตัวอยู่ในป่าลึกรอคอยเหยื่อคนต่อไปของเธอ ถ้าคุณหลงทางในป่าอิตาลีเมื่อใดจงอย่ามองตามเงาที่ล่อหลอกและระวังอย่าสบตากับดวงตาแดงที่เปล่งประกาย เพราะมันอาจเป็นบีอันกาที่คอยล่อลวงเหยื่อเข้าสู่ความลึกมืดของป่าอันไร้ทางออก ขอบคุณที่รับชมเงาลับแห่งราตรี Beliefs in Reality อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกลับและสยองขวัญครั้งต่อไป และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้สัมผัสความลึกลับไปพร้อมๆกัน แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในเงามืดของราตรี แล้วพบกันในความมืดของราตรีครั้งต่อไป